กันดูสิ นั่นก็เป็นแถวด้วยนะ
มันมองไม่เห็นเลยในกล้อง
นั่นอยู่ไกลออกไปอีก กล้องมองไม่เห็นหรอก
เออจริงกล้องมองไม่เห็น เรามีอย่างหนึ่งไอ้ที่หนองบัวอะไรสักอย่างฮะ
ไม่พวกนี้เขาอยู่นอกเมืองเขาก็แอบปล่อยไปเรื่อยๆพวกที่
ไม่นอกเมืองเขาไม่ได้ห้าม
อยู่นอกเมืองเขาก็แอบเขาก็ปล่อยไปเงี้ยเขาก็ปล่อยไป
นี่โคมหนึ่งหรือว่ามีคนแถวนี้แอบปล่อยไม่รู้
ไม่ใช่หรอกมันปลิวมาแสดงว่าทิศทางลมมันมาทางนี้มันก็มาทางนี้
เออ ปีนี้มันเลยเงียบเลย เขาไม่ให้ปล่อย
ไม่ให้ปล่อยในเมือง
ในเมืองก็เลยเงียบ อันนั้นแถวที่ไหนไม่รู้ลำพูนใช่ไหม มองไม่เห็นเลย มันน้อยเกิน
ไม่รู้แต่ว่าน่าจะอยู่อาจจะอยู่
ดัชฟาร์ม
ทางดัน ลำพูนนะผมไม่รู้
อันนี้ก็มีไอ้เส้นเส้นนี้นี่คืออะไรไม่รู้ หรือว่านี่คือดัชฟาร์มที่อยู่ตรงนู้น ส่วนนั้นเริ่มหมดแล้วอะไอ้ที่
ดอยสะเก็ด
หนองอะไรสักอย่าง
ก็ยังมีปล่อยอยู่
พระเจ้าหลวง ที่ดอยสะเก็ด
มันก็ยังมีปล่อยอยู่ เนี่ยอันนี้ดวงเดียวนี่อันนี้อาจจะคน
นี่มาไกล ถ้าจะเป็นคนแถวนี้แอบปล่อยมากวะ
แถวนี้ปล่อยมั้ง คนแถวนี้แอบปล่อยมั้ง
ทิ้งเราก็ปล่อยได้เราอยู่บนดาดฟ้าไง เราแค่ไม่ได้มีงบประมาณ
ต้องไปซื้อ
เราไม่ทำเองที่บ้าน10 บาท
ไม่ใช่
เอาเทียนมาทำ
ไม่เกี่ยวเลย มันต้องทำถุงมันในเนี่ย ให้มันได้
เราใช้ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกไม่ได้
อันนี้น่าจะเป็นธุดงคสถานเนี่ยถ้าไปทางข้างไปข้างบนอย่างนั้น มองไม่เห็น เดี๋ยวนี้เขาไปให้ไปจัดในงาน เขาให้ไปจัดเป็นจุดปล่อยแทน แต่แปลกที่ปีนี้เขาห้ามปล่อยเพราะเขากลัวมันไปชนเครื่องบิน เพราะปีนี้คือมันไม่ ปีนี้คือเป็นปีเดียวที่ไม่มีเครื่องบิน ส่วนทุกปีที่ผ่านมามีเครื่องบินหมดแต่เขาให้ปล่อย แต่ปีนี้ไม่มีเครื่องบินแต่เขาห้ามปล่อย เออ นั่นธุดงคสถาน มันมีน้อย ปีนี้คนแบบนักท่องเที่ยวไม่มา ชาวบ้านเขาไม่มีงบประมาณซื้อ
อันนั้นลอยทะลุเมฆก็รู้ไม่เห็นแล้ว
เออ มันก็มันเผาไปแล้ว
ไม่เผาหรอก
ข้างนอกมันก็มีอยู่บ้าง
มันลอยสูงอยู่ มันลอยสูงอยู่
อันนั้นก็ขึ้นไปสูงแล้วเหมือนเนี่ย
สูงมันลอยสูง นั่นทุก
ไม่ใช่ภูหรอกนะคือแบบอะไรสักอย่างถูกๆ เออนี่ที่ลำพูนหรือที่อะไรสักอย่างน่าจะในตัวเมืองลำพูนใช่ไหม
ไม่ถึงอาจจะไม่ถึงป้าไม่รู้แต่ด้านที่คือไปทางด้านลำพูนนั่นแหละ
เพราะปีเดียวห้ามปล่อยในอำเภอเมืองทุกตำบลเลย ส่วนอำเภอข้างนอกนี่เขาให้ปล่อย บางตำบลให้ปล่อยอยู่ อันนี้อำเภอเมืองเชียงใหม่ด้านนี้ ไม่มีโคมลอยสักนิด แล้วก็ไม่มีเครื่องบินด้วย แต่แปลกทำไมเขาห้ามปล่อยไม่รู้ เพราะต่อให้เขาห้ามอำเภอเมืองแต่เครื่องบินก็ไปชนที่อำเภออื่นได้เลย บางคนเขาว่าเป็นเพราะโควิด บางคนเขาว่าเป็นเพราะโควิดแต่แบบนี้มันยิ่งแปลกเพราะเขาให้คนไปรวมกันแล้วปล่อยที่เดียวกันหมดอันนี้น่าจะยิ่งหนักกว่าเดิม อันนี้อำเภอเมืองมันเลยเงียบไปหมดเลย แล้วก็ มีอะไร เออ อันนี้ดวงจันทร์ เออมันคงไม่ใช่โควิดหรอกเพราะเขายังให้คนไปลอยกระทงที่แม่น้ำปิงเหมือนเดิม <laughs> คนยังไปลอยกระทงที่แม่น้ำปิงกันหมด
อืม มันไม่เกี่ยวกับเครื่องบินเกี่ยวแล้วเกี่ยวกับสกปรกเลอะเทอะ
มันก็สกปรกมาหลายปีแล้วก็
คนเขา คนเขารำคาญเพราะว่ามันตกเข้ามาในบ้านตกไปนู่นตกไปนี่
แต่มันสกปรกมาหลายปีแล้วไหมเหรอ
ถูกแล้ว
แต่เขาเพิ่งมาหยุดปีนี้อ๋ออย่างหนึ่งคือปีนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวด้วยเขาเลยแบบโดนกดดันไม่ได้
ก็ถูกไงก็ ถูกไง
เพราะถ้าปีไหนถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามายุ่งเยอะมันก็โดนกดดันอยู่ดิ
ก็คือถ้ามีนักท่องเที่ยวมันก็คุ้ม ถ้ามีนักท่องเที่ยวเขาก็คุ้มอยู่ไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้เทศบาลเขาก็ทำความสะอาดถือว่าเป็นตัวดึงดูดไงนักท่องเที่ยวเขาห้ามไม่ได้
เออ
ถ้ามีนักท่องเที่ยวพวกตามโรงแรมมันก็จัด
เออพวกทัวร์อะไรพวกนี้เขาจัด
พวกตามโรงแรมก็จัดให้พวกนักท่อง
เออปีนี้ไม่มี
น้อยมาก
คนเขาโดนพิษโควิดไปหมดแล้ว
น้อยมาก ไม่ใช่
นั่นขนาดเขาจัดเป็นงานแต่ในอินเทอร์เน็ตเห็นเขาจะปล่อย2,000ดวงไหมเหรอ แต่ไม่เห็นเหรอ
ใคร
ของไอ้หนองไอ้นั่นน่ะ หนองพระเจ้าหลวงเนี่ย
สายพันธุ์ดวง
2,000ดวงหมดละ
ไม่มีทางไม่ทางหมดเรื่องขนาดนั้น เขาจะปล่อยทีเดียวมันไม่มีทาง
เออใช่เขาจะปล่อยทีเดียวตอน 2 ทุ่ม
มันไม่ได้ ไม่ได้มันปล่อยทีเดียวมัน2 ทุ่มไม่ได้นั่นต้องเป็นนู่นมั้ง ถ้าแต่กี้คือตรงนั้นมั้ง
ไม่หรอกเพราะตามแผนที่มันถึงตรงนั้น
เออแต่
อันนี้ขนาดที่ลำพูนยังมีขึ้นมาเรื่อยๆมันมองไม่ค่อยเห็นเห็นแค่จุดๆ